น้องไม่สบายครับก็เลยรับหน้าที่มาแทนกับพี่มิว
เอออันนี้คืองานนี้เรามาเสียบแทนน้องเลย
นะฮะ <laughs> แบบเขาเรียกอะไรนะทันควันมากเลยอะไรเงี้ยผู้จัดการบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปงานแบบด่วนหน่อยนะอะไรเงี้ย
เออ
ก็ ก็เลยมาแทนครับจริงๆว่างผมว่างงานเดียวครับงานเดียวมีงานนี้งานเดียวครับก็ช่วงนั้นก็อยู่ด้วยกันด้วยเพราะทำงานด้วยกัน
เออ
แต่ว่าตัวผมเองก็ปลอดภัยไม่มีอะไรครับผมใช่ครับน้องเป็นรอบสอง
ปลอดภัย น้องน้องก็คือแบบก็ไม่รู้เนาะว่าติดจากไหนแล้วเนาะตอนเนี้ยเนาะพี่แบร์เนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ เอ่อใครเป็นก็ได้หมดอะตอนนี้เออ
<laughs>
แต่จริงๆตอนนี้ณเดชน์กลัวโควิดบ้างไหม
ผมก็กลัวอยู่เพราะว่าคุณพ่อก็ติดเตียงฮะแต่เราก็ต้องแบบระมัดระวังแต่ว่าเราทำงานเกือบทุกวันเราต้องเช็คหน้ากองทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
เออ
ก็ไม่ต้องค่อยไม่ต้องเสียค่า เอ ที เค บ่อยเท่าไหร่
เออเออ
โชคดีของผมไปประมาณนั้น
แต่แต่แต่นี้เราเราต้องแยกตัวออกจากบ้านมามาอยู่
ใช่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 ครับจริงๆบ้านผมโชคดีมีสองหลังด้วย ถ้าถ้าเป็นก็คือแยกอีกหลังหนึ่งได้เลยอะไรเงี้ยเออจริงๆติดไปแล้วแต่ว่า
เงียบเงียบ
แต่เงียบๆไปเพราะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน จริงๆเท่าที่ทราบเนี่ยเร็วๆนี้น้องก็กลับไปทำงานแล้วนะครับอาจจะมี cancel สองสามงานนะครับผม
เออ
นะแต่ว่าหลังจากนี้กลับมาก็คงต้องต้องเหนื่อยหน่อยตอนนี้คงคงน่าจะจะเขาเรียกอะไรครับอาจจะแบบ มันไปไหนมาไหนไม่ได้มันต้องกักตัวอยู่ในบริเวณอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ มันคงน่าเบื่อพี่เออมันทำอะไรไม่ได้ผมก็ต้องคอยแบบว่าให้กำลังใจคอยแบบ
นี่กำลังใจดี
ดูแลจริงๆก็คุยกันตลอดอยู่แล้วครับใช่ใช่ถ้ามีถ้ามีว่างมันมีอะไรก็เข้าไปดูเขาไม่ไม่เป็นก็คิดถึงครับ จริงๆลายกินรีก็ จริงๆก็ เป็นเรื่องที่ตั้งใจมากครับจริงๆแล้วทีมงานนักแสดงทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากเพราะเราใช้เวลาการถ่ายทำค่อนข้างนานมากๆผมก็รอรอดูอยู่นั่นแหละครับก็จริงๆก็ถือว่าเอ่อสองวันแรกก็ถือว่ามีคนมีคนชอบเยอะมีคนมีคนชื่นชมเยอะเพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยมันเป็นสืบสวนสอบสวน
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องราวก็ดำเนินไปค่อนข้างที่จะคาดเดาไม่ได้ ใครอ่านนิยายมาก็คาดเดาไม่ได้เหมือนกันก็พี่ออฟตั้งใจทำงานนี้มากๆก็ผมเชื่อว่าตอน อี พี สาม อี พี สี่ สัปดาห์หน้าเนี่ยต้องมันมากๆแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับละครแนวนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับสืบสวนสอบสวนแล้วก็เท่าที่คุยกันไว้ตอนแรกเนี่ยก็แทบจะแบบ เราก็ยังคิดเลยว่าจะตัดต่อมาเป็นยังไงพี่ออฟจะ direct ออกมาเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับสุดยอดมากๆทีม Black Art สุดยอดมากๆเลยครับเรื่องนี้ก็ตั้งใจทำการบ้านค่อนข้างเยอะมากๆครับต้องการที่จะจะเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรซ้ำๆเดิมๆในการแสดงของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับเรื่องนี้ผมว่าอาจจะโตด้วยแหละครับมีบทหลากหลายให้เราเล่นเรา เรามีโอกาสได้เห็นลู่ทางของการแสดงในหลายๆแบบมากขึ้นไงครับเราก็เราก็พร้อมที่จะรับแล้วก็ทดลองมันแล้ว ผลมันก็เป็นผลที่ดีกับเราด้วยอะไรเงี้ยเรื่องนี้จริงๆถ้าถามหาความจิ้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดเลยหรือว่าบางคนอาจจะเอ้ยณเดชน์ญาญ่าเล่นด้วยกันอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยฉีกฉีกความเป็นเป็นณเดชน์ญาญ่าออกไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับดีใจครับ